ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามช่อง YouTube ครับ สำหรับมื้อนี้ เกษตรเพื่อชีวิตครับช่อง YouTube ของกับผมนะครับครูไพโรจน์ ทีนแอลกรุ๊ปครับ สาระเกษตรเพื่อชีวิตมื้อนี้นะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิง สีทำความสะอาดร่องมันนะครับแล้วก็ สาดดินร่องมันเพื่อ กำจัดวัชพืชนะครับตอนนี้กำลังขึ้นมาหลาย กำลังเม็ดหญ้ากำลังแตกออก นะครับ เป็นลักษณะจังสี่ครับ ก็ พื้นที่ ประมาณ5 ไร่ครับ แต่มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้ เฮ็ดหมดหรือบ่ โดยใส่รถคันนี้นะครับ มาเมโตระ MC 500ครับเครื่องเบนซินครับเครื่องพรวนดิน สาดดินยกล่องครับ ใครสนใจก็สอบถามได้ครับตัวนี้ซื้อมา ในราคา15,000ครับพร้อมอุปกรณ์ครบหมด เดี๋ยวจะ แนะนำ ว่ามีอุปกรณ์อันใดแน่ที่เพิ่นแถมมานะมี เครื่องรุ่นนี้ก็ประมาณ5 แรงครับ5 แรง มี กรองเปียกครับ เติม น้ำมัน สองที่ก็ได้หรือว่า น้ำมันเครื่องก็ได้ใส่เพื่อว่ากรอง บ่ให้ฝุ่นเข้าเครื่อง ล้อสามารถปรับได้ครับตามความกว้างความ แคบของร่อง แล้วก็โรตารี่ ในโรตารี่นี่ผมมาแป้งใหม่แป้งเองครับ ว่าตัวที่เขาแถมมาเนี่ยมันเป็นตัว พรวนดิน นะจึงสาดร่องเวลาสาดร่องเรามันเอาดินขึ้นมาหน่อยก็เลยแป้งให้มันเอาดินขึ้นมาหลายขึ้นนะเพราะว่าแห้งรถยังเหลืออยู่แห้งหาแรง รถหาแรงครับ เครื่องรุ่นนี้ก็เป็นเครื่อง บริษัทสับของมิตซูบิชิครับ มามิตุระ เป็นบริษัทลูกของมิตซู แล้วก็ถือว่ามาตรฐาน มี แฮนด์นี่สามารถกลับข้างได้ เวลาพรวนดินนี่สิเดินหน้ามีเกียร์อยู่2เกียร์ เดินหน้าเดินหนึ่งก็เกียร์2แล้วก็เกียร์ถอย เวลาพรวนเดินหน้าสิเดินหน้าพรวน พรวนก่อนรอบแรก รอบกลับมาสิสาดดินก็ ใส่เกียร์ถอยสาดดิน มันจะขึ้นร่องได้งามกว่าก็ใส่เกียร์ถอยสาดดิน ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับ โรตารี่ ครับอุปกรณ์ก็ ถือว่ามาตรฐานแล้วก็ ใส่งานเก่าญี่ปุ่นครับแต่ว่ามา มือสองอยู่เมืองไทยก็เฮาก็ แบบว่า สามารถ ก็ใส่งานได้อีกยาวนานในราคาส่ำนี้ แฮนด์นี่ก็เป็นสแตนเลสแท้ เป็นเลสแท้ ครับตัวนี้ก็อุปกรณ์ มาตรฐาน ในก็บ่ว่าจะเป็นสายเบรกสายกำเลี้ยวอะไรหยังก็เป็นสแตนเลส ตัวนี้เป็นตัวเดินเดินและหยุด คันเร่ง ตัวนี้ปรับ ให้ได้สิเอา พรวนลึกพรวนตื้น ส่ำใดเอาโรตารี่ลงลึกลง ส่ำใดก็แล้วแต่ เราจัดการได้ แผงตัวนี้ก็สามารถปรับได้ว่าให้ดินสาดร่องขึ้นไปนี่มันสูงหรือมันต่ำเอาร่องส่ำใดก็สามารถปรับได้ปรับขึ้นปรับลงได้ ตัวนี้สิเอามาสาดเพื่อว่าให้ขึ้นกบร่อง เพราะว่าร่องมันเฮามัน ยังบ่ทันล่มแห้งปานใดอยากให้มัน กบ สูง มาแน่ก็เลยสาดให้มันสูง อุปกรณ์มี ส่ำนี้ครับ ก็สามารถ เบาแฮงของคนที่ กำจัดวัชพืชสำหรับคนมันที่กำจัดวัชพืชเองจะ ใส่จอบใส่หยังถางมีเวลา ก็บ่เป็นหยังครับถากเองแต่ว่าบ่ต้องใช้เครื่องมือก็ถือว่า เบาแฮง เครื่องมือมันเบาแฮงแต่ว่า ผู้ใดมีเวลาเฮ็ดเอาเองก็ สามารถ ประหยัด ลงไปได้อีกเพราะแรงงานเวลาเรา เฮ็ดเองมันก็บ่ได้เปลืองหลาย แต่พื้นที่หลายๆจังซี่มันก็ต้องจำเป็นต้องใส่เครื่องมือ มี เครื่องมือ ในการทุ่นแรง มื้อนี้บ่มีคนถ่าย บ่มีคนถ่ายให้ก็ถ่ายเอง ถ่ายเอาเองก็บางทีอาจสิ ได้ถือโทรศัพท์ เดี๋ยวสิสตาร์ทเครื่องแล้วก็ เดินเครื่อง ลองให้พี่น้องเบิ่งว่าสาดดินกบร่องเป็นจั่งใด